สวัสดีค่ะ จากร้าน M Japan 2021 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพามาชมค่ะ รถไถ Iseki TG 55S นะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ที่ทางร้านรับเข้ามาค่ะ เป็นรุ่นใหญ่นะคะ 55 แรงค่ะ ตัวนี้สำหรับคันนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ขนาด 4 สูบ 55 แรงนะคะ เป็นตู้แอร์นะคะ ตู้แอร์ออกจากศูนย์เดิมเลย ออกจากศูนย์อิเซกินะคะ จะมีไฟติดนะคะ ไฟติดรอบคันเลย ยางดีทั้ง 4 เส้นนะคะ ยางสวยๆเลย เดี๋ยวพาไปชมกันค่ะ ยางหน้านะคะ จะเป็นยาง 8.3-20 ค่ะ ดอกยางนะคะยังอยู่สวยนะคะ ตัวนี้ คันนี้เป็นสีเดิมนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยแตกนะคะ สีสวยไฟหน้าไฟท้ายอยู่ครบนะคะ ตัวนี้จะมีรอยแค่ตรงนี้หน่อยนึงค่ะ ท่อตั้งนะคะสำหรับตัวนี้ ยางหลังค่ะ ยางหลังใหญ่มากนะคะ น่าจะแบบเมตรกว่าเลยความสูงค่ะ จะเป็นยาง 12.4-32 นะคะสำหรับตัวนี้ ยางหลังยางหน้านะคะ จะเป็นดอกยางดีทั้ง 4 เส้นค่ะ ยางสวยนะคะ เหมือนใหม่เลย อันนี้อย่างที่บอกไปค่ะ มีเป็นตู้แอร์นะคะสำหรับคันนี้ก็จะมาพร้อมกับโรตารี่นะคะ เป็นยี่ห้อนิโปรโรตารี่นะคะ ยี่ห้อนี้ก็ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานนะคะ แล้วก็จะเป็นยี่ห้อดังเลยค่ะของญี่ปุ่นนะคะ ขนาด 1.9 เมตรนะคะ จะเป็นเพียงตัวโรตารี่นะคะ ไม่มีฟันมาด้วยค่ะ ก็โรตารี่เขาก็จะมีเป็นตัวเชื่อมมาให้แล้วนะคะ เป็นตัวต่อยาว PTO อะไรเข้าได้ปกตินะคะ ตัวนี้แขนปรับได้นะคะ ปรับขึ้นแขนขวาปรับขึ้นลงได้ค่ะ มีไฟตรงนี้ติดใช้งานได้ปกตินะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ชมกันค่ะ เดี๋ยวพาไปชมรอบคันนะคะ อันนี้รถเพิ่งเข้ามานะคะ ยังไม่ได้ล้าง เดี๋ยวพามาชมก่อนล้างกันก่อนค่ะ ตัวนี้อย่างที่บอกไปนะคะ จะเป็นยางดีทั้ง4เส้นเลยค่ะ ยางสวยนะคะ สวยทั้งกระทะแล้วก็ยางนะคะ ทั้ง4เส้นเลยสำหรับเปิดนะคะ สามารถเปิดได้3ทิศทางนะคะ ซ้ายขวาแล้วก็ข้างหลังค่ะ บริเวณข้างๆนะคะ ก็จะมีกระจกมองหลังให้ทั้ง2ด้านเลยค่ะ ทั้งซ้ายขวานะคะ เพื่อความปลอดภัยเวลาเราถอยอย่างเงี้ยค่ะ ข้างๆก็จะมีไฟมาให้ด้วยนะคะ จะเป็นไฟเลี้ยวค่ะสำหรับตัวนี้ สติกเกอร์นะคะ อยู่ครบทั้ง4ด้านทั้ง2ด้านนะคะ จะมีอีกฝั่งหนึ่งด้วย ก็จะเป็นเปิดคันนี้นะคะสำหรับเกียร์คันนี้นะคะจะเป็นระบบเกียร์ shuttle นะคะ ก็จะเป็นสี่เกียร์เดินหน้านะคะ แล้วก็เป็น high low high low ปรับได้ 16 เกียร์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น high low medium low แล้วก็ super low ค่ะ PTO ปั่นได้ 3 ระดับนะคะ เดินหน้าได้ 3 ระดับ แล้วก็กลับหลังได้ 3 ระดับค่ะ ตัวกลับ PTO นะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวกลับ PTO ก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ มี Diff Lock ให้ด้วยนะคะ ตรงข้าง PTO เบาะสามารถปรับขึ้นลงได้นะคะ ปรับตามความสูงต่ำของขาลูกค้าได้เลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกโรตารี่นะคะ หมุนได้ PTO ปรับได้นะคะ เดินหน้า6ระดับ เดินหน้า 3 นะคะ ถอยหลัง 3 ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นปรับพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยปรับให้เข้ากับตัวได้ ให้เข้ากับแบบ ความสูงต่ำของเราได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นระบบไฟนะคะ ระบบไฟ ไฟต่ำไฟสูงนะคะ อันนี้ไม่โฟกัส ชั่วโมงการใช้งาน พามาดูชั่วโมงการใช้งานกันบ้างค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ชั่วโมงการใช้งานยังน้อยมากนะคะ 1,997 ชั่วโมงค่ะ คือรถ 55 แรงนี่คือหายากนะคะ ปกติมันก็จะแบบ 2-3 พันชั่วโมงแล้วประมาณนี้ค่ะ สภาพโดยรวมค่ะ ห้องเครื่องสวยมากนะคะ ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นยางยังปูพื้น แล้วก็ไม่มีเบาะไม่มีรอยขาดนะคะ เดี๋ยวพาเข้ามานั่งกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับโรตารี่นะคะ แล้วก็จะเป็นควบคุมตรงอันนี้จะเป็นแขนยกทางด้านขวาค่ะ ก็ปรับเอียงซ้ายเอียงขวานะคะได้ อันนี้ก็จะเป็นช่องใส่เครื่องดื่มนะคะ สามารถฟังเพลงเพลินๆไประหว่างขับรถได้นะคะ มีวิทยุให้พร้อมนะคะ มีเสาให้ ตัวนี้ก็เป็นยางปัดน้ำฝนค่ะ เหมือนรถยนต์เลย เดี๋ยวลองเปิดดันข้างหลังเปิดให้นะคะ เปิดออกได้นะคะ เปิดรับลม เปิดรับลม เวลาเราไถอย่างเงี้ยไม่อยากใช้แอร์อย่างเงี้ยก็เปิดข้างหลังได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นระบบแอร์ค่ะ ที่ญี่ปุ่นเขาจะมีแอร์เป็นฮีเตอร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นแอร์เย็นธรรมดา แล้วก็ปรับทางด้านนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นตัววิทยุนะคะโคเรวะอาเกรุเดกิรุ อันนี้เปิดข้างบนได้ด้วยนะคะ แบบฟ้าสว่าง เปิดระหว่างแบบเพลินๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นี่ได้ อันนี้ก็จะเป็นไฟนะคะเวลาที่เราทำงานกลางคืนค่ะ มันก็จะคล้ายๆรถยนต์เลยนะคะ เปิดปิดได้ปกติค่ะ ตัวนี้เรายังไม่ได้เก็บทำความสะอาดนะคะ สีก็ยังจะเป็นสีเดิมๆอยู่ คือรถสวยค่ะคันนี้ อันนี้แอร์ปรับได้นะคะ ปรับเข้าหาตัว มีช่องปรับสองทางด้านสองด้านนะคะ ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาด้วยค่ะ เกียร์ shuttle นะคะ เดินหน้าถอยหลังนะคะ อันนี้จะเป็น front เดินหน้าค่ะ แล้วก็จะเป็นเกียร์ว่างนะคะ ก็เวลาที่เราสตาร์ทเครื่องนะคะ หรือว่าหยุดเครื่องก็จะเอาไว้ตรงเกียร์กลางตรงกลางนะคะ จะเป็นเกียร์ว่าง แล้วก็เดินหลังนะคะ ก็ดึงหาเข้าหาตัวค่ะ มีพวงมามีคันเร่งมือให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ สำหรับคันนี้ก็จะมีคันเร่งมือมาปกตินะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นระบบอัตโนมัตินะคะ ยกโรตารี่ขึ้นลงได้ค่ะ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ Direct Injection นะคะ เหยียบคลัตช์แล้วก็สตาร์ทได้เลยค่ะตัวนี้ ไม่ต้องเผาหัวแล้ว อันนี้ก็จะเป็นทัศนวิสัยนะคะ บริเวณข้างนอกค่ะ ห้องโดยสารกว้างขวางนะคะ อันนี้ คือ ทิปสูงนะคะ ทิปสูง 170 นะคะ แต่ดูแบบ ถ้าถึงลูกค้าสูง 180 190 อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถนั่งได้นะคะ ไม่คับแคบเลย ห้องโดยสารกว้างขวางค่ะ คือเกียร์เข้าง่ายก็จะอยู่ทางซ้ายมือนะคะ ชินๆมือเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทให้ดูกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ตอนเปิดนะคะ ก็ดึงเข้ามา โอเค ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นตู้แอร์ที่ติดมากับเดิมๆเลยนะคะ ไม่ได้แบบว่าเป็นตู้ใส่ใหม่นะคะตัวนี้ นี่ค่ะ อันนี้เปิดแอร์แล้ว สตาร์ทเครื่อง เสียงนิ่มมากนะคะ โอชิโร่วาตาชิอาเกรุ
これよ、あ、ここか。うん、バリバリ。
อันนี้ก็ใช้ได้ปกตินะ
いやいや。
ผมว่า เช็คจากผมแล้วกันค่ะ
寒っ。寒いわ。
ก็ ปิดหลังแล้วค่ะ เดี๋ยวพาไปดูเปิดฝากระโปรงเครื่องดูก่อนค่ะ อย่างที่แจ้งไปนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์อิเซกิดีเซลนะคะ ขนาด4สูบ รถ 1,900 ชั่วโมงนะคะ ลูกค้าสีเดิมค่ะ สวยๆนะคะห้องเครื่อง คันนี้นะคะยังไม่มีควันขาวนะคะ แล้วก็ช่วงล่างนะคะ เท่าที่เราเช็คยังไม่เยิ้มยังไม่มีจุดไหนเยิ้มนะคะ
あら、大丈夫。これでいく。
โอเค
心配ない。
สวย
あら、
สวยเลยนะคะคันนี้เพราะว่าขนาดเป็นสีเดิมยังไม่ได้ล้างนะคะ ก็สวย กว่าจะไปล้างไปขัดเนี่ยใหม่เอี่ยมอ่องเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ยังไม่มีใครจองมานะคะ ยังไม่มีเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามา ทางร้านจะนำเข้าไปถึงไทยประมาณช่วงกลางช่วง ธันวาคมนะคะ สามารถไปดูรถหน้าร้านก่อนตัดสินใจซื้อได้ค่ะ เพราะว่าเราเห็นรถสวยนะคะ เราก็อยากจะเอาไปให้เป็นทางเลือกของลูกค้าค่ะเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจ เพราะว่าคันนี้ก็เป็นตู้แอร์ด้วย 55 แรง คันใหญ่มากเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เครื่องเกียร์ยังดีอยู่ สามารถไปติดผานด้านหน้าแล้วก็ไปใส่เป็นผานไถบ้านเราได้นะคะตัวนี้ โดสา
その後が、
นั่น
トーンが奈良。電気はついとったんやろ。
あ、多分なくだ。นี่ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ
うん。
ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟหน้านะคะ ปรับสูงต่ำได้นะคะ ไฟตู้นะคะ หน้าหลังใช้ได้ปกติค่ะ มีปัดน้ำฝนนะคะ ข้างหน้าข้างหลังให้ ตัวนี้ใช้ได้เลย โอชิโรไลโตโอชิโรไลโต ค่ะ ไฟหลังนะคะ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แล้วก็ไฟบนตู้นะคะ ใช้ได้ปกติเลย อย่างที่แจ้งไปค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นรถที่ออกจากศูนย์อิเซกินะคะ ไม่ใช่รถที่แบบว่าเรามาดัดแปลงใหม่นะคะ ฉะนั้นมันก็จะเขาก็จะเป็นงานสวยค่ะคันนี้ แล้วก็เจ้าของดูจากสภาพรถนะคะ เจ้าของเก่าก็ค่อนข้างดูแลรักษาดีค่ะ เป็นรถมือเดียว คันนี้ก็จะเป็นขับ4นะคะพวงมาลัย power ค่ะเกียร์ shuttle นะคะขับง่ายๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น คนแก่นะคะ ผู้หญิงหรืออะไรตัวเรานะคะ ก็เหมาะสำหรับเกษตรกรบ้านเรามากค่ะ เพราะว่าบ้านเราเป็นเมืองร้อนใช่ไหมคะ ก็จะมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นแมลงแล้วก็อันนี้กวนใจเวลาขับรถคันนี้ค่ะ เราก็ขายไม่แพงนะคะ ไว้เป็นทางเลือกให้พี่น้องเกษตรกรบ้านเราค่ะ อันนี้จะเป็นเกียร์โลนะคะตอนทดสอบ โมอีเจ้า ขายใหญ่ คันนี้นะคะ ขับเร็วนะคะความเร็วเร่งความเร็วได้เลยนะคะขับได้เร็วนะคะตัวนี้ เดินหน้าถอยหลังนะคะไฮโลใช้ได้ปกติเลยนะคะ PTO ปรับได้6ระดับนะคะ3เดินหน้ากำลังจะออกเสียง3นะคะ3เกียร์เดินหน้า3ถอยหลังนะคะ1 2 3แล้วก็ถอยหลังปั่นกลับหลังได้3นะคะ ตัวนี้แขนขวาปรับยกเอียงได้ค่ะ โรตารี่นะคะขนาด 1.9 เมตรค่ะตัวนี้ก็จะมาแค่โรตารี่นะคะจะไม่ได้มีฝักไปให้นะคะแต่ว่าถ้าลูกค้าท่านใดสนใจจริงๆเดี๋ยวทักมาลองคุยกันก่อนได้ค่ะ มาหรอ PTO เดี๋ยวปั่น PTO ให้ดูนะคะว่าแบบมันหมุนปกติไหม ตัวนี้นะคะ PTO หมุนปกตินะคะห้ามไป อันนี้ก็จะเป็นเกียร์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวปั่นกลับหลังให้ดูนะคะ ก็จะกลับหลังนะคะตัวนี้ ตรงข้างหลังนะคะที่เห็นเป็นน้ำมัน นิดหน่อยนะคะตรงนี้ทางร้านจะเป็นคนเช็คให้นะคะคือ สำหรับลูกค้าทางไกลนะคะที่สนใจรถร้านเรานะคะทางร้านของเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยนะคะจัดส่งได้ทั้งลาวไทยและก็พี่น้องสปป.ลาวด้วยนะคะ มีค่ะสำหรับพี่น้องทางสปป.ลาวก็คือจะมีค่าใช้จ่ายสำหรับแบบว่าพิธีกรมศุลกากรเพิ่มเติมเข้ามาค่ะอันนี้ก็ต้องคุยกันเป็นเคส by เคสไปนะคะสามารถจัดส่งให้ได้ค่ะ แล้วก็พื้นที่ห่างไกลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออกตกเหนือใต้ทางร้านค่ะ มีบริการส่งให้ได้ปกติเลยค่ะ ก็ยังไงถ้าเข้ามาสอบถามแบบค่าขนส่งอะไรพิจารณาก่อนได้นะคะคือทางร้านตอบทุกเคสนะคะ ถ้าลูกค้าถามมาค่ะ เวลาหยุดนะคะเราก็ดับสวิตช์กุญแจปกติค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวต้องไปแพ็คตู้ก่อนนะคะ อ๋อตัวนี้เป็นเลี้ยววงแคบนะคะ เดี๋ยวลืม present ก็จะเป็น เลี้ยวเร็วนะคะ โอเค โคสิโอเคซาชิน ก็มีดึงเบรกมือนะคะ แล้วก็これは逆手見て
パーセン
違うอันนี้เป็นพวงมาลัย power นะ違うハンドル
おう。
อันนี้ปรับเข้าออกได้นะคะ ตัวพวงมาลัย โอเค
気持ちいいやん。エアコン。
แอร์ใช้ได้ปกตินะคะ ดูจากผม
全然普通。気持ちいいね。
โอเคมอโตซิโอ
今はまだだろう。これが一番強い。
อันนี้เร็วสุดนะคะ โอเคแต่一回止めて私写真撮るストップโอเคค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้นะคะ